สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กับ jukucrush แปดอีกแล้วนะครับผมก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสนุกนะครับใน อี พี ที่แล้วที่เราทำเจ้าอันนี้ไปใช่ไหมนี่ สร้างประวัติศาสตร์นะครับนะก็เดี๋ยววันนี้เราก็มาทำใกล้ๆกันนะตรงนี้นะฮะก็คือว่าผมอยากจะเคลียร์นะฮะ เคลียร์ในพื้นที่นะครับพื้นที่ตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะได้กลับบ้านกันนะฮะก่อนอื่นผมย้ายของมาอยู่บนถนนนิดนึงนะเพราะว่าเราจะทำ ขอบขอบกันนะฮะนะผมเห็นมาสักพักแล้วไอ้ตรงเนี้ย <laughs> เออคือมันโลนโลนไปหน่อยเนาะผมก็อาจจะวาง บล็อก นิดนึงให้มันดูไม่โลนนะเนาะโอเค ไอ้เครื่องนี้นะครับอ่ะผมจะทำเป็นเครื่องแบบว่า โดเนทนะฮะประมาณว่าค่าเข้าสวนสนุกอะไรประมาณนี้ซึ่งผมจะให้โดเนทเป็นอะไรนะเป็นเพชรอยู่แล้วแหละเอออ่ะใส่เพชรไปปั๊บแบบนี้นะถ้ามันมีสองอันปุ๊บมันก็จะลงไปอย่างนี้ ของที่จะให้นะครับของที่จะให้นั้น ผมอาจจะเอาพวกอาหารอะไรมาให้เนาะเอออาจจะไปซื้อของมาให้ตอนนี้เราใส่อันนี้ไปก่อนโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะทำอันนี้ด้วยนะ ป้ายยังไม่ได้ทำเลยนะสรุปสวนสนุกเราจะชื่อโซน .a หก นะครับโซน a หก อ่ะเออโอเคทุกคนเรามากะขนาดกันนะฮะเพราะว่า อยากให้ตรงกลางมากที่สุดนะฮะ เราลองมาผมจะวางสักแถวๆตรงนี้แล้วกันเนาะทาดาทุกคนคิดว่าไงครับ โซน เอ หก นะฮะ E ยังเขียนไม่เสร็จ <laughs> ผมว่าน่าจะเถิบเถิบซ้ายหน่อยก็ดีนะเถิบซ้ายสัก บล็อกสองบล็อกบล็อกหนึ่งก็พอนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าใช้เป็นขนแกะนี่แหละนะสีสดดี โซน .a หก งอเป็นสายรุ้งมาเชีย นะก็เสร็จแล้วฮะสำหรับป้ายนะป้ายก็ปล่อยให้มันละลายนะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำข้างในนะข้างหน้านี้เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ผมจะทำเป็นสวนสวน สวนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมีทางเดินเข้ามาตรงนี้นิดนึงสไตล์เดิมของเรา ก็มีแบบนี้แล้วนะผมอาจจะทำ ทางเดินนี่ผมอาจจะ มีหญ้าไปเลยก็ได้เออเป็นหญ้าตลอดทาง อ่ะขอบขอบหญ้าอาจจะปลูกเป็น อ่ากุหลาบไงเออ อาจจะปลูกกุหลาบ เยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะแบบอ่า เพิ่มความสวยงามนะแต่มันมันมืดจังเลยทุกคน <laughs> อาจจะต้องทำไฟก่อนนะตอนนี้เป็นรั้วรั้วไม้ทีนึงนะกันคนอะไรเงี้ย ได้อยู่นะ ผมอาจจะต้องทำแบบป้ายโฆษณาอะไรอย่างงี้ดีไหมเออป้ายโฆษณาหน่อยดีกว่า ระหว่างทางระหว่างทางปุ๊บอาจจะเป็นป้ายไว้ก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชนกัน อ่าแล้วก็มีป้ายโฆษณาอยู่ข้างบนเออนี่สิ เอ่อเอานี่มาบ๊อบ แปะ ปุ๊บแอะได้อยู่ อันนี้จะป้ายเล็กป้ายเล็ก มีป้ายเล็กป้ายใหญ่นะเออ เออเนี่ยดูดูมีอะไรขึ้นเยอะ นะป้ายเล็กป้ายใหญ่ นี่โฆษณาครับผม เออค่อยดูมีชีวิตชีวิตชีวานะฮะ อ่านี่ไงตบกะโหลก เยี่ยมไปเลย นี่ เท่านี้ก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็ยังดี เอ่อในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นเรือดีกว่านี่ตรงนี้เลย เหมือนท่าเรือออกมาเลยนี่แต่น้ำไม่ลึกเออน้ำไม่ลึก อ่าเนี่ยเหมือนเลย แล้วก็มีเรือเมื่อกี้เรามีเรือ <laughs> ใครเอาเรือมาใส่ในนี่ก็ไม่รู้ง่าเท่ไหมเท่ แล้วก็เราไม่ควรที่จะลืมใส่เจ้าพวกนี้นะฮะ หลากสีเลยรอบนี้หลากสี ผมว่าข้างหน้านี้มันก็น่าจะมีนะเจ้าใบแบบพุ่มไม้อะไรเงี้ยเพราะมันโล่งเลยไหม โล่งจัดโล่งจัดเลยนะครับเราเราเอ้ยสวัสดีน้อง นะเดี๋ยวเราก็มาเติมพุ่มไม้ให้สักหน่อยแล้วกัน ผมปลูกเจ้ากุหลาบไปเลยแล้วกัน <laughs> จะได้ไม่เต็มตัวนะฮะศูนย์นั่นใครนะ หมอบอสนะครับนะ เทศมนตรีมามาดูงานนะครับ <laughs> เอ่อต่อไปเราก็อาจจะปลูกต้นไม้บ้างนะเอออย่างตรงเนี้ยมันโล่งๆนะก็ปลูกต้นไม้หน่อยบรึ๊ดอุ้ยสุดยอดผมอาจจะไปทำประติมากรรมเออเออเดี๋ยวไปเอาหินแป๊บนี่เรามีหินอันนี้เยอะมากเลยทุกคน end stone นะ end stone เราเอาไปทำหินแบบว่า เป็นเสาหินดีกว่า ก็ตอนนี้พยายาม <laughs> ระบายของนะทุกคนจะได้ใช้ของแบบ คุ้มค่าที่สุดนะมีหลายๆสีนะจะสวยดีนะเนี่ยกลางน้ำอาจจะมีสักสักสักแท่นหนึ่งนะ ไออันที่อยู่ในน้ำก็อาจจะมีแบบนี่มีตะไคร่ ขึ้นอะไรเงี้ยเออก็เป็นไปได้นะโอ้โหดูมี texture เออเรามี mossy stone นะอาจจะทำเป็นแท่นหินเก่าๆนะแท่นหินแบบจงใจนะเออ ชึบอ่าเหมือนเคยเป็นซากเป็นซากปราสาทอะไรไหมเออ อ่าได้อยู่ นี่แล้วก็เรามี Data Pack ใหม่ที่อยากจะโชว์นิดหนึ่งนะทุกคนนี่เดี๋ยว ถ้าสมมติเราเอาคอนกรีตไปใส่นี่นะนี่เราจะมี slab ด้วยนะทุกคน <laughs> อันนี้เป็น Data Pack นะครับย้ำอีกรอบเรามาลองใช้กันดีกว่า นะ โอเคปุ๊บนี่ไง เจ๋งปะ ใช้ได้เลยนะนี่ ย้ำอีกครั้งเป็น Data Pack นะฮะ อาจจะทำแบบเป็นลวดลายอะไรเงี้ยได้แล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนตรงนี้ผมอาจจะ ทำไปด้วยเลยแล้วกันเนาะทำเป็นน้ำเออ น่าจะไม่โดนวงจรอะไรพังนะฮะดูจากสภาพการแล้วโอเคนะทุกคนก็เสร็จแล้วนะสำหรับเจ้า ทางเข้าของเราอันใหม่นะครับตกแต่งเรียบร้อยนะฮะ ทางข้างนอกและข้างในนะข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับดูรกๆนิดนึงนะฮะแต่ก็ ก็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 ดีกว่าโล่งแล้วกันนะฮะผมว่านะข้างในก็จะมี มีป้ายโฆษณานะครับมีนี่ ใครนั่งรถมาก็จะแบบนี่โอ้โห งามงามงามนะครับ เข้ามาได้เป็นแบบนี้นะ มีสวนกุหลาบนะฮะ มี ที่พายเรือเล่นนะฮะ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันลืมลืมลืมอ่ะ แปะหญ้าหน่อย แล้วก็เราสามารถเข้าสวนสนุกได้นะครับ เข้าไปก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรนะ วันนี้เราก็มาทำแค่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะย้ายสัมภาระไปที่อื่นแล้วนะ ตอนนี้เพราะว่ามัน เสร็จหมดแล้วนะแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไปทำแบบทำรีโนเวทเพิ่มเติมนะ อย่างเช่น ตรงนั้นนะฮะเนี่ยตรงนี้เราเพิ่งเติมน้ำไปนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงข้างหน้านี้แล้วก็แถวๆนี้นะครับ อาจจะรีโนเวทใหม่นะครับเนี่ยตรงนี้เลยอะไรเงี้ย นะ แล้วก็เดี๋ยวต้องดูด้วยว่า ผมจะทำทางไปเครื่องเล่นคาตะยังไงดีนะ เพราะว่า เพราะว่าเครื่องเล่นคาตะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันโดนผมกั้นไปแล้ว <laughs> นะ อาจจะต้องทำทะลุนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันมีทางตรงนี้นะ สามารถขุดทำสะพานไปนู่นได้เลยนะฮะ เดี๋ยวรอคาตะทำไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย